อาจารย์อยู่ด้านขวามือห่มผ้าสีเหลืองๆก็นิดหน่อยแต่ว่าเป็นเนตรเป็นพระโยม เออพระวัฒนา อ่าเป็นเจ้าอาวาส วัดท่านใจโยมเป็นบอก
เช่นบน เช่นบน
วัดเขตบน
ตำบลสะขุด
ตำบลสะขุดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ องค์นี้สุรินทร์โยมเออวันนี้สิ ถวายหน้าที่ของ แม่ให้บริรักษ์ เออเป็นสิ่งนวลสิ่งนิ่มสงฟังใดโยมอาตมาไม่รับประกันจะสิ่งดีเท่าไหร่ ดูที่ปรุงแต่งของโยมเด้อ ชื่อว่ายายจันทีหรือแม่จันที เมื่อสมมติสมัญญาฉันทานมัตถุคุณท่านทั้งสองแล้วจะได้ปริวัติผันเปลี่ยนมาสมมติสมัญญาของตัวเอง อาตมาภาพ ในนามพระครูกิติสโรภาส หรือหลวงพ่อทุ่งดำ เออวัดไมสกุลตำบลทุ่มกระเต็นเพื่อหนองกี จังหวัดบุรีรัมย์ งานนี้ก็งานญาติพี่น้องเออ หูจักเออสนิทสนมเพราะว่าตระกูลของอ่าน้องสะใภ้ก็ดีคุณสุกีก็ตามญาติโยมบ้านลิงซองนุ่นสังเนาะเออก็หูจักมาคุณกันดีมาเทศช่วยงานช่วยการญาติโยมพี่น้องลูกหลานรับตำแหน่งที่ไหนหลวงพ่ออยู่วัดไหนอยู่วัดไม้สักกุดตำบลทุ่มกระเต็นเพื่อหลวงจีจังหวัดบุรีรัมย์ เออมื่อนี้กสิเทศนี่นาทีตุโกง เออได้สร้างเด้อ